อ๋อซอยนี้เพื่อนผมเคยพามานั่งแถว ทุกคนนี่นะเขาก็ยังมีเก้าอี้ให้บริการผมว่าอันนี้นะ นี่คือ ลักษณะของทรายอะ ของทรายที่เนี่ย แล้วพอชายหาดมันกว้างแบบนี้ น่ากินไหม สวัสดีครับทุกคนครั้งนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวพัทยานะครับจากครั้งก่อนที่ผมพาทุกคนไปเที่ยวคนเดียวที่เกาะสีชังมาแล้วนะครับเราจะมาโผล่ตรงศรีราชานะครับแปซิฟิกพาร์คศรีราชาตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทะลุตรงนี้แล้วก็ข้ามสะพานลอยไปเพื่อที่จะไปขึ้นรถตู้นะครับฝั่งตรงข้ามก็จะจอดตรงข้างๆตรงสะพานลอยเลยนะครับขึ้นรถตู้ก็ประมาณสักชั่วโมงนิดๆอะไรประมาณนี้นะครับศรีราชาพัทยานะครับไปต่อกันเลยครับทุกคน เอาละครับตอนนี้เรามาถึงพัทยากลางแล้วนะครับรถตู้จะจอดบริเวณสะพานลอยข้ามแยกพัทยากลางตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าเราจะไปลงแถวพัทยากลางนะครับทุกคนหาที่พักง่ายหน่อยก็เดินข้ามสะพานลอยมาแล้วก็เข้ามาในซอยพัทยากลางตรงนี้เลยนะครับเอาละครับทุกคนตอนนี้เราถึงพัทยากลางแล้วนะแต่ตอนนี้เหมือนเรากำลังเดินบนฟุตบาทต่อไปเรื่อยๆผมยังไม่แน่ใจว่าผมจะ ไปนั่งรถสองแถวผมเคยนั่งรถสองแถวไปสายไม่ได้สายสองหรือสายตรงนู้นที่ติดชายทะเลอ่ะอยากไปตรงชายหาดก่อนตอนนี้นะครับหรือ จะเดินนะครับเดินต๊อกๆแบบนี้เพื่อ cardio ไปด้วยยังไม่ได้ดูระยะทางเลยประมาณไหนนะน่าลองดูเหมือนกันเพราะว่าเหมือนบรรยากาศมันก็ชิวๆนะมันไม่ได้ร้อนมากครับทุกคนเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าผมจะได้ที่พักที่ไหนดูแผนที่แต่กิโลไกลเหมือนกันนะ2 กิโลกว่านะผมอาจจะนั่งวินข้างหน้าไปนะ อันนี้เราอยู่สาย2อ๋อสาย2สาย1สายอ๋อ
สายสามครับ
สาย3สาย2อยู่ข้างในนู่นใช่ไหมพี่ ซอยบัวขาว
ซอยบัวขาวทีทาว เรียกตลาดทีทาว
อะไรทาวนะพี่
ทีทาวครับ
ที่ทาว
ใช่
อ๋อซอยนี้เพื่อนผมเคยพามานั่งแถวร้านนี้แหละนั่งยันเกือบแบบตีสี่ตีอะไรเลยอะ
เดี๋ยวอีกสัก ที่เข้าห้างก็เดินทะลุไปนอกก็เป็นชายหาด
ใช่ไหมพี่ก็เป็นชายหาดก็คืออยู่
ครับ
สาย2อันนี้เราอยู่สาย2อันนั้นอีกสายหนึ่ง
สายสองครับ สายหนึ่ง
สายหนึ่งริมหาด
ใช่ชายหาดเขาเรียกสายหนึ่ง
อ๋อครับอยู่ ใกล้ๆเซ็นทรัลก็เป็นจุดรวมนะ
ใช่ อันนี้เซ็นทรัลนี้มันก็ ทะลุไปถึงชายหาดเลย
ครับผม อ่ะเราเริ่มตรงเซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะเดินไปหน้าหาดก่อนจริงๆในวงนี้ก็มีอาหารเยอะนะที่ผมเห็นแบบร้านขายจระเข้ย่างด้วยอะ แล้วก็มีอาหารเยอะนะอาจจะแวะตรงนี้ก่อนก็ได้ครับอันนี้คืออยู่ประมาณชั้นหนึ่ง ของเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยานะแต่ว่าข้างหน้าก็จะเป็น ชายหาดพัทยากลางละเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างไปดูชายหาดกัน ดูสีนะผมโคตรชอบสีเลยนะสีออกแบบน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้นะ มาแล้วทุกคน โอ้ เหมือนเขาถมทรายเยอะขึ้นนะแล้วแบบชายหาดมันกว้างขึ้นอ่ะคนโคตรเยอะเลยครับ ทุกคนนี่คือบรรยากาศพัทยากลางนะเขาก็ยังมีเก้าอี้ให้บริการผมว่าอาจจะต้องเสียค่าบริการให้อ่ะแต่ว่าคนที่จะแบบเอาเสื่อมาแล้วก็มานั่งเองอ่ะผมว่าก็มีนะ แล้วก็พอชายหาดมันกว้างแบบเนี้ย มันค่อนข้างแบบสบายเหมือนกับรองรับคนได้เยอะเหมือนกันนะคือเอาดีๆทรายมันละเอียดมากเลยนะคือมันไม่ใช่แบบทรายแบบพัทยาทั่วไปอะทุกคน มันไม่ใช่ทรายแบบทรายสมัยก่อนนะมันจะเป็นทรายประมาณเนี้ย โคตรละเอียดเลย แล้วถือว่าเขาทำดีมากเลยนะเอาทรายมาลงนี่คือทำดีมากตอนนี้คือตอนเย็นแล้วนะทุกคนแต่ว่าก็ยังมีน้องๆมาเล่นบานาน่าโบ๊ทกันอยู่นะเล่นกันข้างสระอยู่แล้วดูแสงนะผมว่าแสงโคตรสวยเลยนะ ดูดิ เพราะว่าเหมือนพัทยาตอนนี้มันเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะนะแล้วก็พร้อมรองรับนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะมากๆแล้วแหละตอนนี้ครับจำนวนคนที่มาเที่ยวในวันนี้นะคือโคตรเยอะมากๆเลยนะผมว่าเยอะเยอะมากอะแล้วมันสามารถนั่งได้เรื่อยๆผมว่านี่คือข้อดีนะ โอเคครับทุกคนได้ห้องแล้วครับ ชื่อโรงแรม Apex Hotel อันนี้ก็ บรรยากาศในห้องประมาณนี้ครับ ก็โอเคนะครับอยู่ตรงติดกับถนนเลยครับทุกคนเหมือนว่าจะหาไม่ยาก นะ ห้องก็ประมาณนี้ครับ ทุกคนข้างหน้าก็คือโรงแรมที่เรามาพักนะเหมือนเขาจัดโปรโมชั่นนะ550 บาทก็คือถูกกว่าในหน้าเว็บนะวิธีการหาก็อยู่ตรงประมาณเนี่ยแบบพัทยา 12 นะครับแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับคอนโดตรงนี้คอนโดเดอะเบสคือติดกันเลยหาไม่ยากแล้วถ้าเกิดจะลงไปชายหาดนะทุกคนก็คือแค่ เดิน ตรงเข้ามาในซอยนี้เลยนะมันซอยเล็กๆแต่ผมก็ยังไม่เคยผ่านทางนี้นะปกติจะไปอีกทางหนึ่งแต่ว่าก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ตรงไปได้เลยนะครับเป็นน่าจะเป็นวันเวย์นะตรงไปชายหาดได้เลย ทุกคนผมบอกซอยผิดนะซอยที่ทะลุไปแบบโรงแรมที่ผมพักก็คือพัทยาซอย11นะทุกคน นี่พอออกจากประตูมาเสร็จปุ๊บมันก็คือจะเจอชายหาดแบบนี้เลยนะ คือใกล้มากๆเดินมาประมาณสัก5 นาทีไม่ถึงนะประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชายหาดพัทยานะทุกคนที่ เหมือนกับตอนเย็นๆอ่ะมันก็น่าเล่นมากขึ้นนะมันจะไม่ร้อนเท่าไหร่นะ หรือจริงๆผมว่าที่จริงผมเห็นร้านตรงเนี้ยเป็นเอกอะไรปูสองอะไรสักอย่างประมาณนั้นนะครับ คือจริงๆตรงมาก็น่าจะได้นะคืออาจจะใกล้กว่าและเดินสะดวกกว่าแล้วมันกว้างนะอยู่ตรงทิพย์พลาซ่านะทุกคนก็คือตรงอันเนี้ยตรงนั้นก็คือโรงแรมผมตรงนั้นเลย จริงๆมันก็เดินทะลุกันได้หลายทางเหมือนกันนี่นะทุกคนบรรยากาศเย็นๆคือฟ้ามันจะสีฟ้ามากๆเลยคือเมฆก็มีนะแต่ว่าน้อยนะครับเมฆก็มีแต่ว่าน้อย แล้วก็เขาก็กางร่มให้นะครับคิดว่ากลางวันเขาอาจจะมีร่มให้อะไรเงี้ยเพราะอาจจะร้อนอะไรเงี้ยแต่พอกลับตอนเย็นๆน่ะเขาก็จะเอาร่มออกนะแล้วก็เหลือแต่แบบเก้าอี้อย่างเดียวมีอาหารเหมือนเดิมครับแต่ว่าจะมีแบบ ที่ว่างๆอ่ะให้คนมาแบบพักผ่อนได้เยอะกว่าดูดิคือเป็นชายหาดที่กว้างกว้างอ่ะกว้างมากๆเลยทุกคน ทุกคนดูตรงนี้นะ นี่คือ ลักษณะของทรายอ่ะ ของทรายที่เนี่ย ก็คือ ละเอียดนะมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะจะมีแบบเปลือกหอยปนบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะละเอียดกว่าสมัยก่อนเยอะแล้วก็พื้นที่ตรงนี้มันค่อนข้างกว้างเลยทุกคนมองไปข้างหน้าจะเป็น พัทยาใต้นะกับแหลมบาลีไฮนะก็คือเดินไป Walking Street ตรงนี้ได้เลยแต่จะเห็นว่าตั้งแต่ที่เขาขยับพื้นที่ตรงนี้ จะมีพื้นที่ให้คนเดินเล่นอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะเลยดูดิทุกคน คือเดินแบบว่า โคตรสะดวกเลย คือแค่มาเดินเล่นมันก็ชิลแล้วนะตอนนี้ก็มันจะมีบางส่วนนะที่แบบคนที่เขามา รอจะเล่นในว่ายน้ำนะแต่ว่าเขาก็กั้นตรงนี้ไว้อะเพื่อให้แบบปลอดภัยนะผมว่าก็ดีนะจะได้ไม่ลงไปลึกเกินเท่าไหร่แล้วข้างหน้าทุกคนก็จะแบบน้องๆมาเล่นว่าวนะเขามีแบบน่าจะขายนะผมว่าน่าจะขายว่าวอะ ไม่น่าแพงแต่ว่ามีคนมาเล่นเพราะว่าลมมันดีนะผมว่า นี่คือผมว่าพัทยามันเปลี่ยนไปแล้วอะ น่าจะมา พักผ่อนได้ดีเลยอะเพราะน้ำก็ดีเดี๋ยวผมลองลงไปดูน้ำให้นะอันนี้เป็นน้ำพัทยานะทุกคนอาจจะไม่ถึงกับสะอาดมากอะเพราะอาจจะยังมีพวกแบบใบไม้อะไรอย่างนี้อยู่อะ แต่โดยรวมผมว่าโอเคนะ ใส่ระดับหนึ่งแต่มันแบบมีฟองอะไรเยอะอยู่อะ ฟองอะไรเยอะอยู่เหมือนกัน วัดใจเหมือนกันมันก็เล่นได้แหละผมว่านะก็เล่นได้อะ ทุกคนดูท้องฟ้าก่อนนะนี่คือท้องฟ้าพัทยานะข้างหน้าจะเป็นโรงแรมฮิลตันแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชนะ ก็คืออยู่ตรงกลางเลยเนี่ยที่เขาให้บริการอย่างนี้ก็คือจะเป็นแบบ ว่าวนะผมมันน่าจะตัวละ100อะไรประมาณนี้คิดว่าอย่างนั้นนะน่าจะประมาณนี้ ก็น่าเล่นนะเพราะลมแรงแล้วก็ ท้องฟ้าสวยทุกคนเนี่ยผมมาเดินประมาณสัก4 โมงกว่า4 โมงกว่าเกือบ5 โมงอ่ะคือ แดดอ่ะไม่ร้อนเลยไม่ร้อนเลยแล้วก็จะมีหลายๆคนเขาก็มาเดินกันในช่วงนี้นะดูดิ คือโคตรชิลแล้วมันกว้างมากอ่ะทุกคนสามารถทำกิจกรรมได้เลยอ่ะ นี่คือพระอาทิตย์กำลังเริ่มลงแล้วทุกคนมาตรงนี้แล้ว คนก็เลยเริ่มมาเล่นน้ำมากขึ้นก็จะมีน้องๆก็คือจริงๆมาเล่นได้ทุกวัยนะ เราก็จะมีเหมือนเมื่อวานที่เรามาก็คือจะมี banana boat เหมือนเดิมโซนนี้คือจะเป็นเบิ้งแบบ banana boat เยอะเลยทุกคน ก็ไม่น่าจะต้องรอเพราะว่ามีแบบมีให้บริการเยอะเลยอ่ะ แต่ว่า ก็ น้ำก็ถือว่า ดีนะ น้ำแบบ ทุกคนดูฟ้าตรงนี้นะ แล้วก็จะเห็นพระอาทิตย์ตรงนี้เห็นปะ คืออยู่ใต้เมฆอะโคตรสวยเลยนะแต่จริงๆถ้าเกิดมองเข้าไปไกลๆอะใกล้ๆเข้าไปเรื่อยจะเห็นว่ามีแบบพาราชูทอยู่นะ ใกล้ๆกับเซ็นทรัลตรงเนี้ยก็จะมีแบบเรือจอดอยู่ตรงนี้ ก็ มาติดต่อใช้บริการได้เลยนะน่าสนใจนะผมกลัวด้วยนะกลัวความสูงนะ เอาแค่บรรยากาศแล้วก็สวยแล้วนะ เนี่ยทุกคนบอกว่าตรงนู้นนะไกลๆตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่มีร่มลงอยู่ตรงนั้นน่าจะเป็นจุดที่บอกว่าขึ้นพาราชูทหรืออะไรสักอย่างตรงนั้นนะ ทุกคนตอนนี้พอข้ามเสร็จปุ๊บน้ำมันจะเริ่มขึ้นมานิดนึงแต่ก็ยังเล่นได้อยู่เรื่อยๆนะจริงๆอะน้ำมันเหมือนไม่ใสมากเพราะข้างในน้ำที่ลงไปว่ายน้ำมามันเหมือนจะมีทรายอะอยู่ข้างใต้อะเยอะนะ ดังนั้นบอกว่าถ้าเกิดใครเล่นน้ำบางทีอาจจะมีทรายติดลิ้นติดอะไรก็ต้องระวังด้วยนะเนี่ย ทุกคนประมาณนี้พอเราเล่นน้ำเสร็จปุ๊บ ก็ น่าจะเริ่มเย็นๆแล้วแต่ว่าพอเย็นๆเสร็จก็จะมีคนเริ่มเดินมาลงชายหาดแต่ว่าสักพักถึงจะเปิดไฟนะตอนนี้ไม่เปิดไฟทุกคน เพราะว่าก็ยังสว่างอยู่จะเห็นว่ามันจะมีคนเดิน เดี๋ยวเราเดินกลับผ่านทางตลาดทิพย์ ทิพย์อะไรสักอย่างตรงนี้นะแล้วก็จะมีนะกัญชาคาเฟ่หลายที่เหมือนกันนะอยากลองเข้าไปเหมือนกันนะแต่ว่าน่าจะมีเพื่อนถึงจะดีนะทุกคนเดี๋ยวเดินทะลุตรงนี้เข้าไปเลยนะว่าจะไปทะลุถึงฝั่งโรงแรมผมหรือเปล่านี่ทุกคนเดินทะลุที่พลาซ่ามาก็เจอร้านอาหารน้องใจนะเป็นซีฟู้ดนะ แล้วก็อยู่ข้างหน้าโรงแรมตรงนี้เลยนะคือเดินตัดตรงทะลุ ตลาดที่พลาซ่ามาก็จะเจออีกสายหนึ่งนะผมไม่แน่ใจนี่คือสาย2หรือสาย3อยู่ตรงนี้เลยทุกคนใกล้มากข้างหน้านี่คือพัทยาไนท์บาซาร์นะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปที่เซ็นทรัลนะครับก็อยู่เยื้องๆเลยอ่ะเข้าไปข้างในก็มีร้านเยอะนะครับแต่เดี๋ยว ถ้ากลับมาได้ทันเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปดูนะแต่ก็ว่าวันนี้อาจจะไปเดินแบบ walking street นะครับเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินก่อนที่เซ็นทรัลนะทุกคนถนนด้านหน้าเซ็นทรัลนะทุกคนก็จะมีร้านอะไรเยอะเลยอะเฮนครับอะไรเงี้ยและคิดว่าก็น่าจะมีอาหารด้วยนะแต่เดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนถ้าไม่มีอาจจะเข้าไปกินในห้างก็ได้ครับก็ราคาไม่แพงนะผมว่านะราคา standard ทั่วไปอันนี้ทุกคนเมื่อวานที่เราเหมือนดูว่ามันจะมีแบบว่า ชาละวันกริลบาร์บีคิว ก็คือเป็นเนื้อจระเข้เลยนะ ไซส์ S 200 บาทนะทุกคนดูดิ น่ากินไหม ล่าสุดทุกคนกินฮาชิบังราเมงครับเป็นเมนูต้มยำกุ้งนะครับแล้วก็ ไข่ต้มขอบคุณ <laughs> ขอบคุณครับ ไข่ต้ม เอาละครับทุกคนตอนนี้กลับมาเดินอยู่ที่ชายหาดด้านหน้า Central Festival พัทยาบีชมาเดินเล่นชายหาดแล้วก็ดูพอแบบกลางคืนเสร็จปุ๊บคนก็เต็มเลยนะทุกคนมานั่งชิลได้อย่างเงี้ย อาจจะมีเสื่อแบบว่าคอย ให้เช่าด้วยนะ แต่ว่าบางคนเขาก็เอาเสื่อมาเองหรือบางคนก็นั่งพื้นไปเลยอะไรเงี้ย เยอะเลยทุกคนมีของขายอะไรเพียบเลยนี่ผมชอบบรรยากาศนี้มันเย็นมากเลยคือลมพัดเย็นมากๆเลยแล้วฝั่งตรงข้ามนี่ครับเลยจากฮิลตันมานิดเดียวเซ็นทรัลฮิลตันแล้วก็ตรงนี้จะมีเซเว่นนะก็ใครอยากซื้ออะไรก็มาแวะซื้อเซเว่นซื้อเบียร์ซื้อแบบว่าเครื่องดื่มตรงนี้ได้เลยแล้วก็เดินเข้ามากินตรงนี้ทุกคน คือชิลมากตั้งแต่ที่เขาแบบทำหาดใหม่นะครับ เนี่ยทุกคนไฟแบบสว่างขนาดนี้นะก็จะมีจุดบางจุดที่มันเหมือนจะมืดบ้างเนี่ยแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วไฟสว่างมาก นั่งกันได้สบายเลย ตอนนี้กำลังเดินอยู่ชายหาด พัทยากลางนะ ก็ยังมีคนเล่นน้ำอยู่เรื่อยๆแล้วก็มีคนนั่งชิลอยู่เรื่อยๆด้วยนะนี่ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะเดินไปที่ Walking Street นะทุกคนไม่แน่ใจจะได้เดินไปคือเกือบจะถึงพัทยาใต้แล้วนะข้างหน้าก็คือจะเป็น Walking Street ที่เห็นไฟสีแบบแวบๆสีม่วงๆเหลืองๆอ่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูว่า ร้านจะเปิดเหมือนเดิมแล้วหรือเปล่านะครับตอนนี้ของข้างทางก็จะมีแบบร้านขายแบบ อาหารอะไรอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆเลยนะทุกคน มีหลายแบบเลยอ่ะดูดิยำ ขนมมีคน Walking Street อยู่ตรงหัวมุมตรงโค้งนี่พอดีเลยนะ ก็ทางเข้าเหมือนวันนี้คนเยอะเหมือนกันนะมีวินอยู่ข้างหน้าด้วยไม่ต้องกลัวจะเหนื่อยนะ คิดว่าถ้าเข้าไปแล้วอาจจะคุยแล้วไม่ได้ยินนะครับ ให้เห็นเป็นภาพบรรยากาศดีกว่านี่เลยทุกคนข้างใน แล้วก็ยังมีแบบบางร้านที่ยังแบบว่าเปิดไม่หมดนะ ทุกคนเรามาปรากฏตอนเช้าเลยนะนี่เราประมาณเที่ยงบ่ายๆนิดๆอ่ะ ของพัทยานะน้ำจะลงหน่อย ก็ยังไม่ค่อยมีคนเล่นน้ำนะเพราะมันยังร้อนอยู่ครับทุกคน ตอนเช้าจะ ตอนช่วงเช้าก่อนเย็นน้ำจะลงแบบนี้เดี๋ยวตอนบ่ายๆน้ำก็จะทยอยขึ้นอีกทีนึง แต่ว่าบนชายหาดมีคนมานั่งเต็มเลยนะที่มีเต็นท์นะครับ นี่ครับถือว่า สนุกมากเลยครับพัทยา สนุกมากเลยผมว่านะเพราะว่าชายหาดมันค่อนข้างดี นี่คือทางเดินนะทุกคนจริงๆแล้วมันเหมือนกับในหนังฝรั่งอะที่จะมีต้นป่าต้นปาล์มต้นอะไรแบบอยู่สูงๆแบบนี้นะแล้วก็เดินค่อนข้างโล่งมากๆเลยนะ จริงๆถามว่าตอนเที่ยงมาเดินทำไมก็พอเดินได้นะทุกคนอาจจะร้อนนิดนึงแต่ว่า ผมว่าเดินได้นะมันไม่ได้ ร้อนขนาดนั้นดูดิสวยสวยมากเลยดูดิเอาละครับทุกคนผมคิดว่าน่าจะจบทริปพัทยาประมาณนี้นะตอนแรกผมว่ากะอาจจะไปเกาะล้านนะแต่ว่าเมื่อคืนอาจจะดึกไปหน่อยครับก็เลยแบบ น่าจะไม่ทันนะครับไว้มีโอกาสหน้าน่าจะได้ไปอีกทีหนึ่งเกาะล้านนะเพราะว่าทะเลสวยจริงๆสำหรับพัทยาผมว่าสนุกมากๆนะชอบชายหาดด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ชอบแบบ กลางคืนของเขาอ่ะผมรู้สึกว่าเริ่มกลับมาละ เนี่ยใครสนใจมา เที่ยวพัทยาใกล้ๆนะทุกคนชายหาดดีมากๆเลยน้ำทะเลก็เล่นได้นะวัยรุ่นก็เยอะนะครับมีคนมาเที่ยวเยอะนะครับ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่ครับทุกคนสวัสดีครับ